ส่วนทางด้านจิตอาสาครับส่งมอบความห่วงใยช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดในพื้นที่ตลาดมูโนะ บรรยากาศตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมากำลังพลจิตอาสาจากหน่วยทหารตำรวจรดจิตอาสาและประชาชนจิตอาสาร่วมกันแพ็คสิ่งของที่มีผู้นำมาบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดในพื้นที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและได้ทยอยแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยนำไปรับประทานด้านนางอุไววันบัวอ่อนสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าทางอำเภอสุไหงโกลกร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสจัดเจ้าหน้าที่แพ็คสิ่งของพร้อมเปิดครัวปรุงอาหารแจกจ่ายผู้ประสบภัยโดยสนับสนุนภารกิจของโรงครัวพระราชทานซึ่งวัตถุดิบปรุงอาหารน้ำดื่มจากการบริจาคสำหรับการช่วยเหลือดูแลผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานยังมีเพียงพอและยังเปิดรับเรื่อยๆที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์หน้าที่เกิดเหตุส่วนการรับเงินบริจาคให้รอการประสานแจ้งจากทางจังหวัดนราธิวาสอีกครั้งหนึ่งครับ